ส่วนโซเอนั้นเขาเดินหน้าไปหาเซกิออนก่อนที่เขาจะขอบคุณเซกิออนเบาๆว่าตนรู้สึกเสียใจกับรายงานที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดและขอบคุณที่เซกิออนเชื่อมั่นในตัวของท่านริมุรุอยู่เสมอเซกิออนนั้นยังทำตัวนิ่งสงบอยู่เขาไม่ได้กังวลกับความรู้สึกว้าวุ่นใจที่เกิดขึ้นเหมือนกับทุกๆคนแถมเขายังดึงสติของทุกคนกลับมาภายใต้ความกังวลที่ยากจะต่อต้านอีกและในตอนนั้นเดียโบก็หัวเราะออกมาก่อนจะพูดว่า <laughs> โอ้เพื่อนวิธีของข้าเองคงจะไม่จำเป็นแล้วสินะเซกิออนก็ตอบสนองคำพูดของเดียโบด้วยความเหินห่างว่าวิธีของเจ้าไม่จำเป็นเลยเดียโบจึงพูดขึ้นมาอีกว่านั่นสินะถ้านายไม่ลุกขึ้นมาปลุกระดมทุกคนแบบนี้คงไม่มีใครเชื่อท่านริมุรุแล้วละเซกิออนก็พูดว่าถึงอย่างนั้นเจ้าก็ไม่ควรเอาใครไปเสี่ยงกับศัตรูแบบนั้นเซกิออนกล่าวเช่นนั้นเดียโบก็ได้แต่หัวเราะ